มาเริ่มกันเลยอ่า
เปิดรายการก่อนสิ
เปิดไปแล้ว
เอาเหรอ
เออ นั่งอยู่ด้วยกันปะเนี่ย โอเค กล้องตรงนี้ต้องใช้ปิดไซเรนเอ็กซ์โป
ไซเลนที่มันวอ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 
ไม่ใช่ละครับ ชุดเกราะใส่เถอะ
พิธีพิถันมากไปเดี๋ยวก็ตายไวอยู่ดี
เฮ้ย อย่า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 พูดอย่างนั้นสิครับ กัปตันโอเค มา ลุย โอเคครับ
โอ้ดูชุดโคตรเท่เลย
เฮ้ยด่านนี้ด้วย ชิบหายแล้ว
งามไส้แล้วไง
<laughs> โอเค
หัวชุดอย่างเท่อะพี่เช
มันมัน ผมมองไม่เห็นตัวเองอะ
นี่ดูหน้าจอผมสิ
ว้าขอบคุณมากครับที่โหลด mod ชุด <laughs> เข้ามาให้ ใครอยากได้ชุดแบบนี้นะครับ สั่งซื้อเกม Insurgency แล้วไปอ่า Insta Install ได้ใน Workshop โอเค
โอ้โห
ลุย ผมคุมซ้าย ผมคุมซ้าย ไอผมคุมขวาอยู่
ผมซ้ายเอา
โอเค ซ้าย ซ้ายมา ซ้ายมา ขวามา เคลียร์
รีโหลด
เดี๋ยวคุ้มกันให้ เดี๋ยวคุ้มกันให้
โอ้โหยิงอย่างนี้
เดี๋ยวคุ้มกันให้ เอ้ย reload ไม่ทันแล้วครับ กัปตันฝากฝากชะตาชีวิตด้วย
ตายละ ปืนผมนี่เท่มากเลย
เอ่อ เดี๋ยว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 ใจเย็นใจเย็น เอากัปตันถอยมา ไม่ไม่ไม่ใช่ <laughs> ขอโทษที กัปตันขึ้นหน้ามา ขึ้นมาอีก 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 ขึ้นมาอีกพอ โฮโฮโฮ เคลียร์เคลียร์
โอ้โหดูแต่ดูแต่ตรงมุมไม่ดูข้างหน้าตายห่าละ
<laughs> ก็ดูมุมให้ ก็คิดว่ากัปตันดูข้างหน้าอยู่ไง
เพิร์ดวิวกันเลยทีเดียว
ผมนี่ ผมนี่งงเลย อ่ะ โอเค โอเค ดูซิว่าใส่อะไรเพิ่มได้ไหม ตามนี้ มา
มุมเดิมครับโอ้โหมันมาสองมุมเลย
มุมเดิม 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 โอ้โหเยอะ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 กัปตันถอย
ตายแล้ว
โทษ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 
ต้องเปลี่ยนละ ต้องเปลี่ยนเป็นไอ้บ้าพลังละ
ฟัก สมาธิหน่อย สมาธิ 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 สมาธิมา โอเค เดี๋ยวปาสโมกให้
ไม่เป็นไรผมดูดบุหรี่อยู่แล้ว
<laughs> กวนตีนแน่นอน
กวนพี่พี่ไม่ได้กวนตีนซะหน่อย
โอเค สโมกปาไป ไม่ต้องปาแล้ว โอ้โห เล่นตายให้ดูต่อหน้าอย่างนี้เลย
เอาเข้ากดตูด
โอ้ย reload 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 เออ
เออฝากลูกเมียฉันด้วย
เราห้าวเกินไปที่จะมาบู
โอ้ดูเอฟ สิบหกด้วย
มาบูกันสองคนมัน ทำไม โอเค กลับมาอยู่กับกัปตันแบ็กดอร์นี่ไว้ของผมไม่ได้ลง mod
โอ้โหของผมนี่มาจัดเต็มอ่ะ
โอเค มาเตรียมตัวลุยกันนะครับตอนนี้
ใครเปิดไฟวะ
ผมผมเราอยู่ในเซิร์ฟใครก็ไม่รู้เล่นกับใครอยู่ก็ไม่รู้มีผู้เล่นต่างชาติอีกสามคนนะครับเดาว่าน่าจะเป็นชาวต่างชาติเราจะทักเขา Hello
Sir.
โอเคสมาธิสมาธิ Cover me ไปแล้วครับไปแล้วครับเขาส่งหน่วยกล้าตายไปแล้วหนึ่งคน
Sniper อยู่เนี่ย
โอเค อ๋อ กัปตันเป็น sniper โอเค
Say what?
กดคุยกดตัวอะไรนะ
กด K ครับผมกดปุ่ม K ค้างไว้
อัลลอฮฺวัดบัด
โอเค ทุย ภาษาอะไรของมึงเนี่ยกัปตัน โอเค
A lot open.
อะไร
ไอ้เหี้ยกูเกลียดยิ่งไป
เฮ้ยเดี๋ยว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 แม่งสมาธิกูหลุดเลยโอเค โอเค cover me cover me ไอ้เหี้ยฝรั่งตอบโอเค ถึงไหน ยิงโอ้ shit โอ้น้ำลายกระจุยโอเคโอเคเอ้ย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 ใจเย็นใจเย็นโอเค
เป็นคลิปแรกที่ฝรั่งแม่งตอบกลับมาอย่างนี้
Please kill us.
โอเคโอเคเย่เย่เย่ โอเค สังเกตนะครับถ้าเกิดมันขึ้นไมโครโฟน มันคุยกับมันพูดว่าอะไรวะ ฟังไม่รู้เรื่อง กัปตันยังอยู่ใช่ไหม
ยังอยู่ครับยังอยู่ยังอึ้งทึ่งเสียวอยู่เมื่อกี้ไม่กล้าพูดกับมันละ
โอเค
แม่งตอบกลับมาอย่างนี้
อัลลอฮ์วันพัด
อัลลอฮฺ
ตกลงมันแปลว่าอะไรวะกัปตัน
เหมือนเหมือนว่าเป็นคำสรรเสริญพระอัลเลาะห์ไงที่ว่ากลุ่มแบบข้างศาสนาของอิสลามไง
อ๋อ โอ้โหแล้วแม่งแล้วตอนนี้มีกลุ่ม ไอ เอส เป็นข่าวด้วยนะ
ชิบหาย
ชิบหายแล้วกัปตันมึงโดนแกะ ไอ พี แน่โอเค ภารกิจต่อไปคือประจำจุดกัปตันอยู่ไหนครับผม กัปตันอยู่ไหน
โอ้โห อยู่นี่
อยู่ตรงไหนอะ
ที่พี่ปาสโมกไปอะ
ไม่ใช่ผมแล้วผมอยู่ประตูประตูใหญ่
ประตูไหนบิ๊กดอ
บิ๊กดอกจ้า
ไหนอะ
เอ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้วโอ้โห
โอ้โหแล้วเปิดไฟฉายทำไมเนี่ย
ควันคละหมุง ควันคละหมุงหลงเลยอะพูดเลย โอ้ โอ้ยโอ้ยโอ้ย
โอ้โห snipe
โอ้ยมองไม่เห็นโอ้ยโอ้ย
reload reload sniper reload
sniper อยู่อยู่แนวหลังเลย อยู่แนวหลังเลย
ผมเฝ้าตรงมุมนี้ให้อยู่ไง
โอเค headshot โอ้ย มองไม่เห็นมองไม่เห็น cover me cover me
Fuck you
กัปตันมึงด่ากูทำไมเนี่ย โอเคโอ
โอ้โห
้ ย จากเราเองใช่ไหม
ตายเลยครับไม่เทียมไม่เกียมเป็นหำเทียมเลยครับ
ชิบหายใครแม่งยิงวิดบึ้มวะ และแม่งจุดใกล้ตูดกูด้วย
<laughs> วิดบึ้ม
Thank you sir
เซอร์เซอร์
Okay let's go เอก
Okay, okay.
โอเค
สองเกียนมหาวิทยาลัย
เรามาทอล์กทอล์กกับฝรั่งด้วยโอเค ศัตรู สมาธิสมาธิกัปตันอยู่ไหนครับผมกัปตันไปไปอีกฝั่งหนึ่งใช่ไหมไปอีกประตูหนึ่งใช่ไหม
อ๋อเอ้ยเราต้องอยู่ทีมเดียวกันดิโห
กัปตันไปอีกประตูหนึ่งเหรอ
นี่ไง
อ๋อโอเค โอ้โห
มันยิงมาแล้วมันยิงมาแล้ว
จ้ารู้จ้าฝุ่นแบบมองไม่เห็นนะ จะสมจริงไปไหน
พี่เนี่ยจะเปิดไฟทำไมแม่งกลางวันแสกๆ
<laughs> มันทำให้ศัตรูอ่ะเสียเสียการมองเห็นได้พอสมควร
ผมด้วยผมก็เสียเต็มๆเลย
นี่ไง
นี่ไงโอ้โหดูดิหันมานี่
เออแป๊บ แป๊บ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 
โอ้โห
<laughs> เล่นเล่นชิบหาย
ขอนึกว่าติดไฟซีนอนกัน
<laughs> อะไรนะมุกนึกมุกไม่ทัน
ไฟซีนอนไง
มันจ้าซะเหลือเกิน แสงไฟมันแยงเข้ามาในตา
<laughs> อุบะ
มันจ้าซะเหลือเกินแม่แสงไฟมันแทงเข้ามาในตาขึ้นส่องนานๆตาจะบอดแต่ถ้าตาผมไม่พลาดน่าจะเป็นหลอดซีนอน <laughs> มันกินเข้าไปในดวงตา
มีถั่วไหม
มี <laughs> มีถั่วไหม
เดี๋ยวแม่งตอบมาเป็นว่า
ลักษณะมันจะ
เดี๋ยวแม่งโอ๊ย
no no เฮ้ยมีใครฟังรู้เรื่องวะ
โอ้ยนี่ไงทีเฮดนี่ไง โอ้ยประเทศไทยกูเจอคนไทยแล้ว
Welcome
เฟลเฟลเฟล เฮ้ยมันโหวตเราออกวะเนี่ย ชัดเจนเลยแม่งโหวตเราออกแน่เลยสามโหวต ตายหาแล้วกูเล่นดีๆเล่นดีๆ
โอเคสมาธิกลับมา มีคนไทยไหมครับ มี
สวัสดีครับ
โอ้สวัสดี
สวัสดีครับผมผมไม่รู้ว่าคุณคือใครแต่ขณะนี้คุณกำลังเป็นส่วนหนึ่งของรายการใน YouTube Channel นะครับยินดีต้อนรับด้วย
ครับครับ
ครับครับ ตายเลยแม่งเอ้ยหาเกิน
โอเค โอเคอยู่ตรงไหนเอ่ยอยู่ตรงไหนเอ่ย
ไป
อะไรนะ
ไปสไป
อะไรนะไม่ได้ทันฟังตายแล้วด้วย
ไอ้โกนนะ
ถูกใจครับผมคนไทย
ผมไม่ใช่คนไทย
เอ่อพูดเลยนะครับณจุดจุดนี้มีตาลีบันเล่นกับเราหนึ่งคนนะครับผม
ไป
อะไรวะเนี่ย จะเกียงกันไปถึงไหนเนี่ย โอเค
ขอขอแจ้งก่อนนะครับถ้าเกิดเกรียนไปอะไรไปก็ขออภัยด้วยนะครับเอาแบบคลายเครียดนิดนึงนะครับผม
สบายสบายสบาย
สบายสบายมันเป็นศัพท์ของทางอินเดีย คือใช่ปะ
ครับ
ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว
ครับ
ครับครับ
อ๋อเหรอ โอเค สมาธิอยู่ในเกม สมาธิอยู่ในเกม
สมาธิอยู่
อ่ะเราไปเราไปไหนกันต่อเนี่ย ไปจุดดีใช่ไหมกัปตันมา
ธงชัยธง
ก็ฮะฮะฮะพูดว่าอะไรวะ กัปตันถอยมาเหอะเมื่อกี้เห็นเห็นว่ายิงเข้าไปเต็มที่หนึ่งหนึ่งนัดเข้า
อ่าฮะ ยิงเข้าไปหัว
ลำตัวเต็มๆเลย
ยิงหัวผู้เล่นหัวเลย
อะไรวะคือกะกับจับชาย
มันบอกว่าคนไทย
อะไรคือจับชายครับ
จับชายครับ
ครับครับ
ครับครับ
โอเค เชื่อไหม เดี๋ยวจบถ้าคลิปนี้ถูกเผยแพร่นะ จะต้องมีบรรดา subscriber ที่เล่นด้วย โอเค request กันเข้ามาแล้วกันนะครับ ผมอาจจะเปิดเป็น Insurgency แบบ live stream มาเจอกันเรานะครับ
ผมที่อึ้งไปเลย
แล้วก็กัปตัน BLACKDOOR นะครับ เรามาสนุกกันไปด้วยกันนะครับ กับเกมที่สมจริงขนาดนี้ เราจะมาดูซิว่าสมรภูมิวัยเกรียนของเรานี่จะสร้าง จะสร้างความซีเรียส เอ้ย จากไหนวะ โอ้ย เกือบแล้วมึงเกือบแล้ว โอ้ย กัปตันลาก่อน
อ้าว แม่งหลุดไปเลยใครวะ
ใครเปิดไมค์ใครเปิดไมค์เอ่ย ชาชา What
Hey, I gotta reload.
โอเค กัปตันอยู่ไหน กัปตันอยู่ไหน โอเค นี่คือกัปตันใช่ไหมอ่า ใช่ใช่ใช่โอ้ ปืนเดียวกันแต่
เอ็ม พี ไฟเอส
พอดีผมไม่ได้เอ่อไม่ได้ลง
ดี
mod ไว้นะครับ โอเค ลองไปหาซื้อมาเล่นดูได้ครับ Workshop Insurgency เยอะมากนะครับ ปรับแต่งได้แบบมันหลายอย่าง
โอ้โห เจอแล้ววิดบึ้ม
เกมบวกสมสมจริง อาร์ พี จี โอเค ตอนนี้กัปตันยังเป็น sniper อยู่ปะ
อ่ะฮะ
เฮ้ย ใครยิงอ่ะ อ๋อ มัวแต่หันไปมองกัปตัน มัวแต่หันไปมองคนอื่น
มองผมทำไม
โถ่เอ้ยกัปตันยังเป็น sniper อยู่ใช่ไหม
อ่ะฮะยังเป็นอยู่
โอเคเอาเอาหันไปมองกันเอง
เฮ้ย
ผมนี่ล้มเลย
งงเลย
สับสนอะไรหรือเปล่า
สับทั้งต้นเลย
โอคผมเปลี่ยน
เราสงสัยเราเกณฑ์เยอะเกินไป ผมนี่ยังอึ้งอยู่เลยเนี่ย ตายแล้วแม่งกลายเป็นคนเกรียนไปเลย
สวัสดีครับ คนไทย
คนไทย
เฮ้ มีไม้ไหมครับผม มีไม้ไหมครับ
มีไม้ไหมครับ
ยังไงล่ะนี่ ลักษณะเขาจะไม่มีไม้
เออ
เขาพิมพ์คุยกับเราไม่ได้
แม่งพิมพ์มาเป็นภาษาคาราโอเกะเลย
I gonna out country outside อ๋อ I don't have sorry โอเค โอเคครับ พูดไทยได้ใช่ไหมครับ กัปตัน BLACKDOOR ไปไหนวะ <laughs> โอเค
คือออกมาลุยยิงอยู่เนี่ย
โอเค เดี๋ยวผมจะ เอ่อ ผมให้คุณ เอ่อ ผมให้คุณ คุณ คุณ คุณ
สั่งอยู่นั่นแหละเดินมาเหอะเดินมาเหอะ
<laughs> เดี๋ยวผมให้คุณสองคนนำไปแล้วกัน เดี๋ยวผม support ให้ผมเสียสละนะครับผม พูดเลยนะจุดจุดนี้ โอเค กัปตันนำไปแล้วครับ <laughs> Area is clear โอเค เออ นานๆทีได้เจอคนไทยเนาะกัปตัน เอ้ย กัปตันเลือกเซิร์ฟ เซิร์ฟคนไทยปะ
ไม่ใช่ครับ
อ๋อ เออเออเออเป็นเรื่องที่ดีนะครับ เป็นเรื่องที่ดี ต้อนรับนะครับบรรดา Subscriber ที่อยากเข้ามาจอยกับพวกเรา เออยังไงดีวะกัปตัน
ผมว่ามันคงหนีจากเซิร์ฟคนไทยที่แบบเกรียนๆอย่างเรามาแน่เลยแล้วมันมาเจอ
ไม่ไม่เราอาจจะตั้งเป็น stream live stream สดอะไรอย่างเงี้ยเนาะลองลองเดี๋ยวเราลองมาดูกันอีกทีแล้วกันเนาะ
ดูผลตอบรับ
ใช่ใช่ใช่โอเค ใครสนใจก็ เออก็สนใจนะ <laughs> เอาเป็นว่าคุณไปมีตัวเกมแท้ก่อนแล้วกันนะครับสำหรับใครที่ซื้อ
ตัดหนึ่งหัวฟรีอีกหนึ่งหัววันนี้แถมไปเลยทรงผมนักเรียนหัวเกรียนกันไปเลยนะครับ
เออมึงถามกูด้วยเวลาจะลดแลกแจกแถมอะไรอะ <laughs> นะครับโอเค
อุตส่าห์อุตส่าห์โปรโมทร้านตัดผมให้เนี่ย
กูขายเกมเหี้ย
เอาละ
โอเค กัปตันอยู่ประตูด้านด้านขวาใช่ไหมครับ
อ่ะฮะ
โอเคโอ้โหกัปตันประตูด้านขวาพูดเลยว่ามามามาเยอะ ตามซอกรถอะ
ช่วงนี้กำลังมาครับช่วงนี้กำลัง
กัปตันดูดูประตูตรงเอ้ากัปตันไปอยู่ตรงไหนวะเอ้าไม่ทันละมัวแต่หันไปดูกัปตัน
หายแล้วกู
ใจเย็นใจเย็นกัปตันไม่ไม่ไม่ไหวละ
กู first alone เลยทีนี้
โอเค
ใครมันโยนบั้งไฟมา
บอดแล้วล่ะ
มึงเอาไปเลยนี่
โอ้โหแลกกันกัปตัน
วีดบุมวีดบุมวีดวีดบุมโทษครับ
โทษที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 จะแย่งพูดทำไม
ทำไมเนี่ย
อะไรเนี่ย
ซุยไซฆ่าตัวตาย <laughs> บอกได้คำเดียวว่า fuck you เออลืมบอกนะครับผมไม่รู้ว่าคุณคือใครนะครับแล้วก็ขณะนี้ user ชื่อของคุณกำลัง on air อยู่บน Chelios at Play Channel นะครับไปติดตามดูได้ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Insurgency ด้วยกันนะครับ ฮีฮีโอเค ฮ่าฮ่าโอเคยินดีต้อนรับครับผมมาลุยด้วยกันเลยครับผม
ไม่ประกาศขายเกมไปเลย
โอเคกัปตันเดี๋ยวมึงก็ตายหายอีกอะเดินไม่ดู ตามาตาหลอย โอเค
มันยิงมาแล้วมันยิงมาแล้วมันยิงมาแล้ว Can I get you
คุ้มกันให้ด้วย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 
มันแปลว่าอะไรพี่
อะไรนะ
มันมันพิมพ์มาแปลว่าอะไร
Can you got us channel อะไรสักอย่างอ่ะ คืออ่านแล้วแปลไม่ทันโทษทีตอนนี้สมาธิอยู่ในเกม Wait in check box please Check box อะไรสักอย่างเออเอาไว้ก่อนแล้วกันนะ
เออเก่งเลยเก่งเยี่ยวเล็ดเลย
ผมนี่อยากซื้อไมค์ให้เลยอ่ะจริงๆ <laughs> โอเคตามนั้นเฮ้ยโอ้ยกัปตันกัปตันกัปตัน เคลียร์ป่ะเคลียร์ป่ะโอ้ thank you thank you กัปตันโทษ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 
จะเหลือ เหรอ I will coming home
ผมใช้อาก้าไม่ค่อย
มันแปลว่าอะไรวะมันอยู่บ้านเหรอ
Wait I coming ก่อน โอเค
Home
เหรอ home เหรอพอดีอ่านไม่ทัน
อืม
โอเค ผมอยู่ประตูด้านขวาสุด
ผมวิ่งโอ้ยชิบหายแล้วแม่งออกไม่ได้แม่งออกไม่ได้แม่งวิ่งตามมาเลย <laughs> ผมจะวิ่งไปดักไอ้ไปนั่นไง
ขวาสุดเลยเป็นประตูเหล็ก อะไรเหรอ อ๋อ อ๋อ
แม่งวิ่งตามออกไปเลย
ดีแล้วดีแล้วเกาะกลุ่มกันโอ้ยกัปตันตรงนี้แม่งเต็ม เยี่ยมเยี่ยมสวยงาม
เอ้า
เอ้ยโดนเหรอ
เปล่า
โอ้ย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 
โทษทีครับระเบิดลั่น
วิ่ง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 ไปไปไป cover ด้วยไป cover ด้วย เอาเป็นไรกัปตันยิง อาร์ พี จี อัดตัวเองเหรอ
เออ
โธ่ ตายอนาถ
สสสะเก็ดมันไปโดนเสาไฟเมื่อกี้
<laughs> ตายอนาถ
น่าสงสาร
โอ้ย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  โอ้ย stand alone อ่ะเราไม่ได้อยู่กับเพื่อนเราอ่ะ โอ้ fuck fuck
ฟัก
fuck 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 ที่มันต้มในน้ำจืดอ่ะ
ว่าแล้วต้องเล่น
โอ้เชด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  help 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 help
เวลเวลเวล
โอ้ไม่ต้อง help ละ help หมี help หมีด่วนด่วนด่วน ผมกำลังไปผมกำลังไปอยู่ตรงนั้นแหละอยู่ตรงนั้นแหละ โอเค negative โอเครับทราบเกิดแล้วใช่ไหม
อือฮึ
โอเคครับโอเคโอเคเอ่อพยายามพยายามไปเป็นกลุ่มดีกว่าพยายามไปเป็นกลุ่มดีกว่านะครับ กัปตันกัปตัน
หืม
กัปตันหายไปไหนเออเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยพูดออกไมค์เลยนะ
อะไรล่ะ อึ้งอึ้งกำลังกำลังไงนั่นอยู่
แหมที่อาลาวัดบัดนี่
ข้างหน้าข้างหน้าเอ้า
โอ้ ขอโทษครับขอโทษครับ
ขอโทษครับผม
ตายคู่เลยเหรอ
เปล่า
อ๋อโอเคตอนนี้ผมกำลังเบิร์ดผมกำลัง third person ให้กัปตันกัปตันขวามือขวามือ
แล้วไม่ยิงให้ล่ะ โอ้โห
ตายแล้วตายแล้ว
อ๋อพี่เหรอ
เออเออเออ เออตรงกลางเคลียร์ครับ ตรงกลางเหมือนจะมีหนึ่งตัวตรงกลางเหมือนจะมีหนึ่งตัว
พี่พูดออกไปให้มันได้ยินด้วยเลย
นั่นไงว่าแล้ว เออคุณครับมา cover กัปตัน BLACKDOOR ดีกว่าครับผม อ่ะสวยงามมีสมาชิกเข้ามาเพิ่มหนึ่งคนสวยงาม ไม่น่าจะใช่คนไทย
บอกเลยนะจุดนี้ นะครับ
Well well welcome to my ad play channel.
โปรโมท
เสียงที่คุณได้ยินต่อไปนี้จะทำลายตัวเองภายใน ห้า สี่ สาม
พี่มันไม่ออกอ่ะ
สอง หนึ่ง ปี๊บปี๊บโอเค
พี่แม่งออกมาปี๊บอย่างเดียวเลย มันไม่ออกให้ยินคนอื่น
ไม่ไม่ออกคืออะไร
มันไม่ออกให้คนอื่นได้ยินผมยังไม่ได้ยินเลย
เอาเหรอ
เออมันออกมาปี๊บอย่างเดียวเลยเมื่อกี้
เอาเหรอแสดงว่าอินเทอร์เน็ตในนี้ไม่เป็นไรอย่างน้อยๆมันก็เข้าคลิปกูเนี่ย โอเค ไปอังสุมาลินกันที่บันไดใช่ไหม
อ่า
โอเค ปาระเบิดไปแล้ว
แม่งเอ้ยสองคนหน้าไม่ยิงแม่งหันมายิงกูคนเดียวเลยข้างหลังยืนอุตส่าห์ยืน
บึ้ม โอเคเคลียร์ โอเค คนไทยกับกัปตันเสียไปแล้วใช่ไหมแหมเสียผู้สุภาพด้วย
อ่า
อ๋อเออใช่
มันคงเป็นเวรกรรมที่เมื่อกี้ไปยิงหัวใครบางคนไว้ เฮดช็อต
อ่า
ขึ้นไปเลย
ชัวร์เปล่ากัปตันลองดู
ไม่ชัวร์ก็ชั่ว
ไม่ชัวร์ก็ชัวร์ขอบคุณครับ โอเคน่าจะเคลียร์นะครับ อึ๊บแอบดู อึ๊บแอบดู
<laughs>
อึ๊บอึ๊บอ่าเคลียร์จริงเว้ย เอ้ยเดี๋ยวแล้วจุด C ไปไงอะจุด C ไม่ได้อยู่ข้างบน
เดินเดินไม่ใช่ไม่ใช่เดินเดินขึ้นไปบันไดแหละ
อยู่ข้างบนใช่ไหม
เลี้ยวซ้ายเอ้ยเลี้ยวขวาเลี้ยวขวา
ตรงไปนี้ใช่ไหม
อ่า
ใช่เหรอ
ใช่
อ่าโอเคโอเค
เลี้ยวซ้าย
โอเคอ๋อคลังอาวุธ มึบ ปาไป
ปา flashbang ไปทำไมเพื่ออะไร
flashbang โอเค กู
What the fuck flashbang
เอ๊ะเมื่อกี้มันยิงตายกันตรงไหนนะผมจะไปเก็บ อาร์ พี จี อ๋อนี่ไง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 เจอแล้ว
ไม่มีครับ
อ่า อาร์ พี จี อาร์ พี จี
ไม่มีใครเลย
อาร์ พีจี อาร์ พี จี อาร์ พี จี จ๋า สักหนึ่งดุนก็ยังดี อาร์ พี จี ไม่ไม่มีเลย อาร์ พี จี อาร์ พี จี โอ้ย
ผม
ปฏิบัติการตามล่าหา อาร์ พีจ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 ี
ผมน่าสงสารคนไทยอีกคนหนึ่งเลยจริงๆนะถ้าเกิดเขามาเปิดคลิปเจอนี่จะทำยังไงเนี่ย ความเกรียนนี่ไทย only จริง Thailand only นะมันไม่มีแล้วมันย่อยสลายแล้วพวกปืนพวกเนี้ยในเกมอ่ะเออ
เอาเวรกาย เวรกรรมอ่ะเราจะเราจะเล่นยังไงล่ะทีนี้
รอให้ศัตรูมันเกิดแล้ววิ่งมานั่นอีกที
เอาออกแล้วใส่เข้าไปใหม่
ไม่ได้หรอก
เอาออกแล้วใส่เข้าไปใหม่เขาเป็น flashbang นี่หว่า
I I add are you friend
โอ้โห โอเค โหวต restart round โอเคโหวตก็โหวต เราว่าอำลาก่อนเลยดีกว่าเพราะคลิปมันปาเข้าไปยี่สิบนาทีแล้ว
เนาะเดี๋ยวค่อยไปติดตาม
กัปตันแบ็กดอร์มีอะไรจะฝากไหม
ไม่มีอ่ะอัลลาฮ์บัตอย่างเดียวอึ้งทึ่งอยู่เนี่ยตอนนี้
<laughs> โอเคฝากไว้เท่านี้นะครับแล้วใครอยากมาร่วมสนุกก็ทิ้งคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปด้านล่างแล้วก็คุณไปหาเกมแท้ของ Insurgency นะครับแล้วก็ลง Workshop Workshop อะไรแล้วก็เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวถ้าโปรเจกต์นี้มี live stream สดมาเจอด้วยกันก็ติดตามกันในคลิปถัดไปโอเคฝากไว้เท่านี้ Subscribe ด้วย bye
บายบาย โอ้โห
กดปิดเลย